ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีเรือหลายพันลำที่หายไปใต้ท้องทะเล แต่ซากเรืออับปางที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือเรือที่ชื่อว่าเรือไททานิก เรือหรูหราที่กลายเป็นตำนานโศกนาฏกรรม ไททานิกถูกสร้างขึ้นในปี 1912 โดยบริษัทไวท์สตาร์ไลน์ ยาวกว่า 269 เมตร และหนักกว่า 46,000 ตัน ถูกขนานนามว่าเรือที่ไม่มีวันจม แต่ในคืนวันที่ 14 เมษายน 1912 ระหว่างเดินทางจากอังกฤษไปนิวยอร์ก เรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ภายในเวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมง เรือยักษ์ก็จมลงสู่ก้นทะเลความลึก 3,800 เมตร มีผู้คนกว่า 1,500 คนเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น กลายเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทะเลที่สะเทือนใจที่สุดในโลก หลายสิบปีต่อมาในปี 1985 นักสำรวจชื่อโรเบิร์ตบัลลาร์ดได้พบซากเรือไททานิกใต้ท้องทะเล ซึ่งยังสงบนิ่งในความมืด ราวกับสุสานแห่งความฝันและความทะเยอทะยานของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์พบว่าซากเรือกำลังถูกแบคทีเรียใต้ทะเลกัดกร่อน และคาดว่าในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า ไททานิกอาจสลายจากโลกใบนี้ไปถาวร